Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Off The Grid นะท่านผู้ชมนะเออ โอเค มาว่ามาว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นในตัวเกมนี้กันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะอ่า Off The Grid มันเป็นเกมเล่นฟรีนะท่านผู้ชมนะเออ Off The Grid มันเป็นเกมเล่นฟรีนะครับบนในส่วนของ Epic Game นะฮะท่านผู้ชม เป็นแนวแบบว่า เอ พี เอส นะท่านผู้ชมนะเอ ที พี เอส นะครับยิงกันนะแนว Battle Royale นะ เอ้ย ไม่เปลี่ยนกระสุนไม่ได้อุ้ย มาดิ สวยครับอุ้ย ไปไปไป วู้ฮู้ เป็นแนวแบบ Battle Royale นะอันนี้เล่นฟรีนะคนดู มาว่ะมาว่ะ เอาโดรนขึ้นมาก่อน ไปไหนวะเมื่อกี้นี้ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งอะ นี่ยิงระเบิดครับ ปั๊บ มา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ปีนก่อนเกมมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวเกมอ่าอะไรนะ อุ้ยโอ้โหโดนอะไรอ่ะ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกมชื่อว่าอะไรวะ Apex Legends นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ เออคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Apex Legends เลยนะฮะ แล้วก็บวกกับอ่า บวกกับเกมอะไรวะอีกเกมนึงผมจำชื่อไม่ได้อะ แต่เกมนี้นี่มันจะมีความมาว่าคล้ายๆกับหนังเรื่อง Chappie อ่ะคนดูใครเคยดู Chappie บ้าง คล้ายๆคล้ายๆสวัสดีครับวันนี้
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
เล่นฟรีนะคนดูนะมันเป็นแบบ Early Access นะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย มาเลยจับมาเลยจับ อันนี้ทีมสามสามนะคนดูนะ ลงครับวู้ เออภาพสวยนะคนดูผมบอกเลยแต่ เอฟ พี เอส แม่งตกจัดๆเลยเกม เว้ยโอ้ย ขากูร่วงแป๊บนึงแป๊บนึงคนดูขาร่วงขาหลุด <laughs> ขาหลุดลืมกด spacebar เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บขาก่อน คือเกมนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแขนขาได้นะมันเป็น skill เรานะครับเห็นไหมด้านล่างนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ แต่กล้องผมบังอยู่นี่หว่าคนดู ครับเก็บของมาครับสวย โอเค ไปล่ะ เก็บของก่อนละกันเกมนี้ก็สไลด์ได้นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ากด control นะครับ นี่เปลี่ยนแขนก่อนคนดูสวย snipe มาครับนั่นแหละเกราะก็กดเลขสี่นะคนดูนะ ใส่เกราะก่อน กดเลขสี่ครั้งนี้ใช้ยงใช้ยานะท่านผู้ชมนะ ไปกด บี ซื้อของได้นะเพื่อนเราอยู่นู้นนี่หว่า วู้ฮู้ นี่ผมได้ผมได้แขนมาแขนฝั่งซ้ายนี่จะเป็นไฟใช่ไหมคุณดู ระเบิดไฟ มาเว้ยมาเว้ย ดีทุกคนด้วยนะครับ มันมีกล้องอะไรตรงนั้นนะคุณดู ยิ่งไปดูดิโอ้แต่ภาพสวยอยู่เกมภาพสวยใช้ได้เลยนะฮะ เฮ้ย เป็นยังไง มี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 ตัวอยู่แถวนี้ เอาเว้ยเอาเว้ย ยิงระเบิดไปก่อน ไปไหนวะคนดูเมื่อกี้นี่ โอเคเก็บแขนหน่อย ปืน เก็บยา เราเลือกยาได้นะตรงนี้ เอาว่ะเอาว่ะ แต่เกมมุมมองมันจะดูอึดอัดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอ๊ะทำไมมันกระโดดไม่ได้วะ วินั่นไง มีสองแล้วนี่คนดู สวยดาวดาว อุ้ยโอ้โหดาวคือกัน ปะโถเอ้ยกำลังนัวเลยกำลังนัวเลย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรอเกิดรอเกิดคนดู อันนี้ Battle Royale นะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันเลยนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รอลงรอลง ลงเติมลงเติม ตรงนี้มีตรงนี้มีคนดู ครับโอ้ย เฮ้ย ลงแรงโพดขาหายเลยตัวตีป่ะเพื่อน กำลังรอลุกอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> ฮะ เฮ้ย ไอ้นี่มันกวนตีนนะนี่ โอเค มันดึงสลิงเราคนดูนี่เพื่อนเรานะ ว่าได้อีกโอ้ขาดีนะนี่นะ โอเคมีปืนแถวนี้หน่อยใช้ได้อยู่ อุ้ยวงมา ไป ปู เฮ้ย อะไรวะคนดู กระโดดลงมาอุตส่าห์กระโดดล่องนะทำไมขามันยังรุดอีกเลย ตายนะนี่ เร็วๆเพื่อน เฮ้ย อุ้ย ไม่เข้าใจระบบเกม อยากจะรู้อะ รอเกิดรอเกิดโอ้โหตายรัวๆเลยนะนี่ เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน กดอันตรายอ่ะพี่ เพื่อนเราล่ำแล้วว่ะโอ้โหล่วง เกมมันยิงยากอยู่นะครับท่านผู้ชมนะนี่ บ้ากะ รอเกิดนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาแล้วเว้ยสวยครับ เราล่องเอานะท่านผู้ชมนะแต่เราต้องกด space bar เลยนะเฮ้ยตรงนี้มีคนนะนี่ ตึกไหนตึกนี้ได้ไหม ตึกนี้แล้วกันคนดู เว้ย สวย เปลี่ยนแขนก่อน มีปืนมันอยู่นะท่านผู้ชมตอนนี้ control นี่จะเป็นอ่า
เกมอะไรครับ
สไลด์สวัสดีครับเกมอะไรครับอ่าเกม ไอ Off the Grid ครับเล่นฟรีบน Epic Steam นะไอ้บน Epic Store เล่นฟรีเล่นฟรีเกมเล่นฟรีครับ เอาแขนสไลด์แขนสปริงนี่หว่านะคนดู โอ้โห เปิดของครับสวย ตัวนี้มีคนไหมนี่ มันเกม Battle Royale นะครับ Off the Grid นะ Off the Grid ชื่อเกม Off the Grid อันนี้มีแล้วนี่ว่าพุ่งกระเด้งเราซื้อของได้นะท่านผู้ชมนะซื้อ loadout ได้ถ้าเงินเราถึงนะ
Teammate redeployment successful.
ตรงไหนตรงไหน enemy down
Teammate revival needed.
สไลด์ขึ้นไปก่อนครับ หัวตึง อุ้ยโหสไนดี แต่ไม่มีกระสุน อันนี้ขานะเราสามารถที่จะอัปเกรดขาได้นะท่านผู้ชมแต่ผมมีเลยนะขาเป็นขากระดิ่งนะ อุ้ย อย่างเงี้ย ลิงก์ก่อนดิ ไปไหนวะ อยู่ใกล้ผมมากเลยนะเมื่อกี้นี่เมื่อกี้เนี่ย
Teammate redeployed.
ขากระดิ่งมีแล้ว
Lift pack in progress.
เดี๋ยวสลับขาใหม่ โว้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 โอ้ยมันลงระเบิดมันลงระเบิดคนดู แต่นี้มีไหมเพื่อนเราอยู่นู่นกันหมดเลยนะครับไปผมไปพุ่งไปหาเพื่อนกัน ชวับ โอ้หมอบไม่ได้ตรงนี้
Alert. Bounty on you detected.
เอาหน่อยเอาหน่อยเอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรเมื่อกี้นี่
Installing.
แขนแขนแขน
The slap fist arm installed.
แขนสลิงผมมีอยู่แล้วนี่มา
The hookshot arm installed. Establishing connection.
เย้แขนสอง
Bite arm attached.
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่
Paralyzer arm installed.
แขนช็อตนี่มาอันนี้กระเป๋า
Downloading drivers.
โอเคเอาขาวิ่งไว
Spider's legs installed. The hookshot arm installed.
แท็บ install สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับ
Fully loaded.
เก็บเป๋าก่อน อุ้ย มีคนหรือเปล่าแถวนี้ ไปเว้ยไปเว้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ดึงสลิงก่อนนะ
Activate revival advisory.
วิเพื่อนเราโดนนั่นน่ะคนดูฝั่งนั้นน่ะ ตรงนี้มีนะนี่ ผมหาเปิดกล่องฟาร์มของก่อน โอ้ เอ อาร์ นี่ work กว่าว่ะ นี่นี่ที่ชุบเพื่อนนะผมไปชุบเพื่อนก่อน โอเค โอ้โหเงินไม่พออ๋อมันออกเม็ดไปแล้วเหรอ ไม่น่ารีบเลยมาเฟรน
Initiated. Objective, locate and hack the terminal.
โอ้โหแม่ง ปืนมันดีอยู่นี่อันนี้ยิงระเบิด ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งซ้ายผมต้องการแขนฝั่งขวานะ ใครเคยดูหนังแชปปี้อ่ะนั่นแหละคนดูเกมมันจะคล้ายๆกันนะครับ ของแต่ละอย่างก็ค่อนข้าง work อยู่นะวิอันนี้ไฟ เก็บมันก่อน สี่สิบวิ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Tracking you. Taking countermeasures immediately.
เฮ้ยเหมือนเหมือนมีคนเห็นเราว่ะ นั่นไงนั่นไง เหมือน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 มีคนเห็นเหมือนเฮ้ย สวย เอาว่ะเอาว่ะ ด้านบนด้านบน โดนโดนหนึ่ง เฮ้ย สวย
Area A ten
วู้ฮู้ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ใช้พลังวิ่งไว้ก่อนครับ มีตรงนี้ตัวหนึ่ง
Danger, danger, deadly overload imminent.
ไปไหนแล้ว
Alert, cyberlimb capacitance critically high. Leave the high power zone immediately. Injury detected.
เฮ้ย แม่งกูมาดาวตรงนี้ได้ไงวะช่วยตัวเองก่อน กำลังบวกนัวๆเลยตรงนี้ อ้าวโอ้โหกำลังจะชุบ ฮิวฮิวฮิว วู้ฮู้ มีตัวอยู่แถวนี้นะเพื่อน
เกมไรหรอครับ
อ่า Off the Grid ครับ Off the Grid เอาดิดาวดาวดาว
Wound detected. Revival advised. Teammate eliminated.
เอาดิ เอาดิสวย ไปละเด้อ ใช้ยาก่อน
Metric increasing.
กดเลขสี่นะคนดูใช้ยา สามร้อยกว่าเมตรมายากกว่าตรงนั้น
Armor plate
อุ้ย
resupply.
เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้โอ้ย <laughs> ว่าใจอีก หกทับแปดโอเคได้อยู่ Off the Grid ครับ Off the Grid เกม Off the Grid นะ Off the Grid